แก้วมาป่วนแล้ว
เอาตีลังกาได้บ่พี่รุ่น
น้องแก้วตามาซื้อกล้วยนะครับ มาซื้อกล้วย
ตีลังกาช่วยได้บ่
นั่งครับนั่ง
ถ้าตีลังกาช่วยได้ก็จะให้มันเลยนี่แต่กล้าเขาว่างมาอยู่นี่ เอาตีลังกา โอ้โอ้
<laughs> ก่อนแก้ว ก่อนแก้ว
โอ้สุดยอดแล้วครับแก้วตาตีลังกาเมื่อกี้
มาซื้อกล้วยโรงเรียนกินเนี่ย
แน่นอน
น่ารักมากเลย
อย่าบายดาบอย่าบายหำหอยปฏิมาเลยอย่าบายงูเขียวหอย
หางเขาสั้นนะหาง เอ้ยเธอหางคือน่ารักเถอะ แลนทำไมหางน่ารักแท้วะ ช้างเรานี่ถึงส้นส้นขาวไปไปแล้ว ไปกินกับพี่ดาว โอ้โหปลาขะแยง ปลาขะแยงอยู่ไม่ได้แล้วเอ้ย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 
เอาไปเอา
เอาแล้ววงแตกแล้ว วงแตกแล้ว
โอ้ยโอ้ย
วงแตก
โอ้ย
วงแตกแล้วไปแล้วไปแล้ว เออดูปลาขะแยงอีหยังวะ นี่ปลาขะแยงงงอีหยังวะ ปลาขะแยง เป็นอะไรลูกเป็นอะไร โอ้มานี่ลูกมามามา มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่ลูกมา มามามา
มามามาพวก อ่า
งอนเนียวนะฮะ
ควานมาเดี๋ยวแกงทุกคนเร็วเร็ว
โอ้โห คลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ น่ารักน่ารักให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ สวัสดี